สวัสดี สุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สิถ่ายบรรยากาศ ช่วงฤดูใบไม้ร่นของประเทศเดนมาร์ก อากาศหนาวค่ะ เข้าหน้าหนาวแล้ว เมื่อวานนี่เห็นเทศบาลเขามาเก็บใบไม้ ก็เลยเบิ่งสะอาด หนาวแต่ว่าสวยงามค่ะ สวยงาม สวยงาม บอกได้เลย มัก ถ่ายให้เบิ่งถนอกถนนหมู่บ้าน แถวๆ ที่ทำงานค่ะ เลิกงานก็เลยถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ใบไม้เหลือง มีเหลือง มีสีเหลือง สีเขียว สีแดง บ่ค่อยมีคนย่างดอกค่ะ เพราะว่ามันหนาว บ่าย 3 บ่าย 4 โมงก็มืดแล้ว ช่วงนี้มืดเร็ว เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่ถ่าย มักบรรยากาศธรรมชาติ ก็เลยสิถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งกัน ต้นนี้คือต้นแพ เวลาเป็นหมาก โอ้ย ดกคัก เห็นทุกปี หน่วยใหญ่ ทางกลับบ้านค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ สิไปถ่ายในป่า ตามป่าตามทะเลให้เบิ่ง ช่วงนี้ลมทะเลก็แฮง บ่ค่อยมีคนย่างดอกค่ะ ตอนนี้ซอยนี้ก็มีแต่ผู้ขานี่ย่างอยู่ผู้เดียว แต่ว่ารถพอมีแล่นอยู่ ใกล้สิคริสต์มาส มันก็สิมีต้นอันนี้ขึ้น ดอกสวย สีแดงๆ ดอกคือหมาก หมาก เป็นหมาก หมากคือหมากเล็บแมว คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าจะไปถ่ายตามป่าบรรยากาศให้เบิ่ง วันนี้ก็สิได้ขี่จักรยานทางกลับบ้าน ขอบคุณสำหรับมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ